การศึกษาวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะในการวิจัยนั้นมีความจำเป็นมากที่ผู้วิจัยจะต้องมีการศึกษาทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องค่ะในเรื่องที่ต้องการศึกษาด้วยนะต้องตรงกับในหัวข้อเรื่องที่คุณทำวิทยานิพนธ์หรือทำวิจัยด้วยนะทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจในแนวคิดค่ะหลักการและก็ทฤษฎีตัวแปรทุกเรื่องที่ทำการศึกษาตลอดจนการทราบถึงความก้าวหน้าขององค์ความรู้ตลอดจนผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องด้วยนะว่ามีผู้วิจัยคนใดที่เคยศึกษาในเรื่องนี้มาแล้วบ้างนะคะปัญหาขอบเขตวัตถุประสงค์ของการวิจัยระเบียบวิธีการวิจัยข้อค้นพบตลอดจนข้อเสนอแนะของผลงานวิจัยที่เคยทำมาแล้วอยู่ในลักษณะใดเพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อการวิเคราะห์การสังเคราะห์งานวิจัยที่ผู้วิจัยกำลังทำขึ้นนะคะทีนี้การศึกษาวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องมีหลักการศึกษาจำแนกได้4หลักการด้วยกันค่ะคุณอันที่1ค่ะจุดประสงค์ของการศึกษาวรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง2ค่ะประเภทของวรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง3ค่ะกระบวนการศึกษานะคะ4ค่ะวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องวรรณกรรมการเขียนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องซึ่งรายละเอียดของแต่ละหลักการมีดังต่อไปนี้ค่ะข้อที่1ค่ะจุดประสงค์ของการศึกษาวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องวรรณกรรมหมายถึงสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆที่ได้มีการเก็บบันทึกรวบรวมไว้อย่างเป็นระบบระเบียบในรูปแบบต่างๆนะคะเพื่อที่จะนำประโยชน์ไปใช้ในการศึกษาเช่นหนังสือวารสารสยามจดหมายเหตุรายงานวิจัยวิทยานิพนธ์ Encyclopedia นะคะหรือว่าในรูปแบบของการเก็บข้อมูลจากไฟล์ข้อมูลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นในห้องสมุดนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบล็อกต่างๆนะคะทางเว็บไซต์ต่างๆทางไฟล์ PDF ต่างๆก็ได้หมดเลยดังนั้นการศึกษาวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะเป็นเรื่องของการที่ผู้วิจัยเนี่ยจะต้องทำการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัญหาและเรื่องกำลังทำวิจัยอยู่ค่ะโดยมีจุดประสงค์ที่สำคัญนะคะพอสรุปได้3ประเด็นหลักได้แก่ค่ะ 1. เพื่อให้ผู้วิจัยได้เกิดความรู้ 2. เพื่อให้ผู้วิจัยสามารถกำหนดสมมติฐานการวิจัยได้และ 3 ค่ะทำให้ผู้วิจัยเห็นภาพของความเชื่อมโยงในงานวิจัยของตนเองกับผลงานการวิจัยที่อาจมีบุคคลอื่นได้ทำไปแล้วนะคะแล้วก็มีรายละเอียดของหลักการทั้ง3ประเด็นสำคัญนี้ไว้ด้วยนะคะจุดประสงค์ของการศึกษาวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องมุ่งไปที่3ประเด็นหลักยังไงเรามาดูหัวข้อย่อยที่1กันเพื่อให้ผู้วิจัยได้เกิดความรู้ค่ะจุดประสงค์ของการศึกษาวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องข้อแรกคือเพื่อให้ผู้วิจัยได้เกิดความรู้ความเข้าใจในแนวคิดหลักการทฤษฎีตลอดจนตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นไม่ว่าจะมีอะไรบ้างตัวแปรต่างๆมีความสัมพันธ์หรือว่ามีหรือว่าไม่มีอย่างไรนะแล้วก็ในเชิงสาเหตุแล้วก็ผลการเกิดความรู้ความเข้าใจดังกล่าวจะช่วยทำให้ผู้วิจัยนะคะสามารถที่จะเชื่อมโยงปัญหา และเรื่องที่ตนเองต้องการศึกษาให้กับแนวคิดและทฤษฎีศาสตร์ต่างๆได้ว่างานวิจัยที่ตนเองกำลังทำนั้นมีแนวคิดและทฤษฎีอะไรบ้างที่อาจจะมีการสังเคราะห์แนวคิดและทฤษฎีต่างๆเหล่านั้นขึ้นมาเป็นต้นแบบค่ะหรือกรอบแนวคิดของการวิจัยครั้งนี้การกำหนดประเด็นหัวข้อการทำวิจัยรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต่างๆภายใต้ต้นแบบหรือกรอบแนวความคิดของการวิจัยที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นนะคะหัวข้อเพื่อให้ผู้วิจัยสามารถกำหนดสมมติฐานการวิจัยค่ะเมื่อผู้วิจัยสามารถที่จะกำหนดสมมติฐานการวิจัยที่มีพื้นฐานจากทฤษฎีได้ในกรณีของการวิจัยเชิงปริมาณโดยทั่วไปแล้วนะคะการกำหนดสมมติฐานในการวิจัยที่ดีเนี่ยนะคะคุณควรที่จะมีการนิรนัยมาจากทฤษฎีซึ่งจะช่วยทำให้การทดสอบทฤษฎีสามารถทำได้ง่ายโดยทดสอบสมมติฐานแทนตัวอย่างค่ะเช่นกำหนดไว้ที่3ประเด็นด้วยกันนะคะแยกออกมานะคะเป็นอะไรคุณสามารถทดสอบได้แบบนี้นะว่าจะสามารถใช้งานได้ไหมการทดสอบแบบนิรนัยเป็นแบบนี้นะคะเช่นข้อที่1ค่ะทฤษฎีการจูงใจของเฟรเดริกเฮอร์เบิร์ตนะคะพิจารณาว่ามีปัจจัยสำคัญเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่2ปัจจัยหลักก็คือ1ปัจจัยสุขลักษณะทางจิตนะคะได้แก่อะไรเขาบอกว่าได้แก่นโยบายของการมีการบริหารงานการควบคุมบังคับบัญชาเงินเดือนความสัมพันธ์ระหว่างผู้ร่วมงานแล้วก็สภาพงานโดยปัจจัยต่างๆเหล่านี้ค่ะไม่ใช่เป็นสิ่งจูงใจแต่เป็นปัจจัยที่เป็นข้อกำหนดเบื้องต้นที่จะป้องกันไม่ให้คนไม่พอใจในงานที่ทำอยู่โอเคไหมคะแล้วก็เฟรเดริกเฮอร์เบิร์ตได้บอกปัจจัยที่2คือปัจจัยจูงใจปัจจัยจูงใจนี่เขาบอกว่าประกอบไปด้วยความสำเร็จในการทำงานประกอบไปด้วยความสำเร็จในการทำงานนะการให้การได้รับการยอมรับลักษณะของการให้การยอมรับลักษณะของงานความรับผิดชอบและความก้าวหน้าซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้แหละค่ะเฮอร์เบิร์ตบอกว่าเห็นว่าเป็นปัจจัยที่จะจูงใจให้คนทำงานอย่างจริงแท้แน่นอนมั่นคงไม่ไปไหนไม่ลาออกทุ่มสุดตัวเพื่อให้มีงานที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะประมาณนั้นนะคะ <laughs> ออกจะจริงจังนะมาดูข้อที่2หัวข้อย่อยของการที่จะทำให้ผู้วิจัยสามารถที่จะกำหนดสมมติฐานการวิจัยได้ค่ะจากการสังเกตแล้วก็การรับทราบข้อมูลทางหน่วยงานหนึ่งพบว่ามีอัตราการลาออกจากงานของพนักงานอยู่ในระดับสูงรวมทั้งมีปัญหาเกี่ยวกับความไม่สนใจและความเฉยชาในการทำงานซึ่งนะคะผู้วิจัยต้องการหาคำตอบว่าเฮ้ยปัญหาดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรนะเขาก็ต้องเป็นอะไรคะเขาก็จะต้องกำหนดปัญหาการวิจัยดังกล่าวว่าเกิดจากมาจากสาเหตุอะไรถูกต้องไหมคะปัญหาเกิดจากสาเหตุอะไรควรจะมีแนวทางแก้ไขเช่นไรนี่แหละค่ะเขานำไปใช้ในส่วนของการกำหนดปัญหาส่วนหัวข้อย่อยของการที่ผู้วิจัยสามารถที่จะกำหนดสมมติฐานการวิจัยได้นะคะเขาก็จะดูที่อันที่3คือหัวข้อย่อยคือผู้วิจัยเชื่อมโยงปัญหาค่ะเขาเชื่อมโยงยังไงล่ะถึงจะสามารถตั้งสมมติฐานได้เขาบอกว่าผู้วิจัยจะเชื่อมโยงปัญหาการวิจัยได้ยังไงล่ะหลักการวิจัยสากลค่ะได้ระบุไว้ว่าผู้วิจัยสามารถที่จะเชื่อมโยงหลักการของหน่วยงานที่ศึกษาเข้ากับทฤษฎีแรงจูงใจ ของเฮอร์เบิร์ตโดยนำมาเขียนเป็นสมมติฐานได้เป็น2ข้อด้วยกันข้อแรกค่ะอัตราการลาออกจากงานที่มีในระดับสูงเนื่องจากหน่วยงานนี้มีนโยบายและการบริหารที่ไม่ดีรวมถึงสภาพของการทำงานที่ไม่ดีค่ะข้อ2ค่ะความไม่สนใจและความขาดความกระตือรือร้นมาจากสาเหตุในเรื่องของการขาดการส่งเสริมคนที่ทำงานสำเร็จนะคะการไม่เห็นคุณค่าของคนทำงานลักษณะงานที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดการขาดความรับผิดชอบและไม่มีการส่งเสริมความก้าวหน้าของคนทำงานนะคะซึ่งผู้วิจัยก็จะนำมานิยามศัพท์ต่างๆที่จะใช้และนำสมมติฐานนี้ไปทำการทดสอบต่อไปค่ะหัวข้อต่อมานะคะสำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือทำให้ผู้วิจัยเห็นภาพของความเชื่อมโยงนะคะในการวิจัยของตนเองนะคะกับผลงานวิจัยที่อาจจะมีบุคคลอื่นได้ทำมาแล้วโดยการพิจารณาอะไรพิจารณาตรงนี้ค่ะสำคัญมากเลยนะคะคุณเขาบอกว่าพิจารณางานวิจัยอื่นที่เกี่ยวข้องนั้นๆประกอบด้วยมีการศึกษาปัญหาในประเด็นใดบ้างที่ผ่านมาแล้วมีขอบเขตกว้างเพียงใดนะคะศึกษาตัวแปรใดบ้างศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรเหล่านั้นยังไงเอ่ยนะคะคุณก็ต้องอ่านดูต้องมีข้อมูลดูแล้วก็ยังไม่พอนะยังใช้ระเบียบวิธีการศึกษาอย่างไรด้วยนะคะได้ข้อค้นพบและก็ข้อเสนอแนะอะไรบ้างซึ่งจะช่วยหลีกเลี่ยงการทำวิจัยซ้ำในลักษณะเดียวกันทุกอย่างรวมถึงผู้วิจัยนะคะสามารถที่จะอ่านผู้วิจัยสามารถที่จะศึกษาในขอบเขตที่กว้างมากกว่าเดิมทั้งในแง่ของประเด็นปัญหาการวิจัยถูกไหมศึกษาโดยใช้ระเบียบวิธีการศึกษาที่แตกต่างกันออกไปก็ได้นะคะเช่นใช้สถิติขั้นสูงเพราะว่างานที่เขาทำอาจจะใช้สถิติขั้นต่ำหรือว่าขั้นเบื้องต้นหรือขั้นกลางก็ได้ทีนี้เวลาคุณทำคุณก็ใช้สถิติขั้นสูงแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเพื่อนำมาวิเคราะห์น้ำหนักในอิทธิพลของตัวแปรต่างๆเพื่อการเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มการพยากรณ์เป็นต้นนะคะทีนี้การศึกษาวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อเรื่องกับชื่อเรื่องวิทยานิพนธ์ของคุณกับชื่อเรื่องการทำวิจัยของคุณเนี่ยผู้วิจัยนะคะทำขึ้นก็คือได้ผู้วิจัยทำขึ้นคือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากผู้วิจัยทำขึ้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากผู้วิจัยจะต้องทำทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่จะศึกษาต่อไปอย่างแตกฉานอันจะเป็นประโยชน์ทำให้ผู้วิจัยสามารถที่จะมองเห็นแนวทางการเชื่อมโยงผลงานทางวิชาการตลอดจนแนวทางการดำเนินงานวิจัยได้อย่างชัดเจนและครบถ้วนค่ะ